ก็สวัสดี FC พี่ๆนะทุกท่านนะครับ ผมก็จะมา test switching นะครับ ว่าฟูบิตตัวนี้นะครับ ที่ผมว่าแรงๆ 3,600 วัตต์นะครับ มาดูกันนะครับว่ามันตอนนี้มันจะได้กี่วัตต์นะครับ ที่ไฟบ้าน 220 โวลต์นะเรามาดูกันว่าไฟบ้านจะตก4สักกี่โวลต์นะครับ แล้วจะได้กระแส output กี่แอมป์นะครับ test ที่ 6 โอห์มนะมาดูกันนะครับ ดูไฟ AC บ้านก่อนนะ ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยนะครับแป๊บหนึ่งนะ รันไฟละ นะครับ ไฟบ้านเหลือ 205 โวลต์ได้ 12 แอมป์ output นะครับ ไฟบ้านเหลือ 200 เท่าไหร่เมื่อกี้ดูไม่ทันเอาใหม่ 14.2 แอมป์นะครับ ดูใหม่นะครับ เหลือ 102 โวลต์นะ 14 แอมป์นะครับ เหลือ 102 โวลต์นะครับ 102 โวลต์ นะครับ กระแสขยับขึ้นไป ไม่เกิน 15 แอมป์นะครับ ที่ 6 จุด เท่าไหร่วะ 6.5 โอห์มนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ฝั่ง AC กินกี่แอมป์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง มาต่อกัน ทีนี้ผมจับไฟ AC นะ เมื่อกี้ไฟ AC ตอนรันเครื่องมันกินอยู่ 1.4 แอมป์นะครับ ก็คือกินกระแสต่ำนะ แกนตัวนี้นะครับ ไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ เรามาดูกัน กินกระแสฝั่งขาเข้ากี่แอมป์นะครับ กับ 6.5 โอห์มนะครับ มาดูไฟบ้านก่อนเป็นหลักนะ เพราะตอนนั้นผมจับ maximum ไว้ละ เหลือ200เท่าไหร่206 โวลต์ 205 โวลต์ 205 โวลต์ 204 โวลต์ 203 โวลต์นะครับ กินกระแส ฝั่งขาเข้า2ไอ้9.75 แอมป์นะครับ ก็คือกินกำลังวัตต์อยู่เท่าไหร่นะมาดูกันครับ ดูกันที่ 200 เท่าไหร่ ต่ำสุดประมาณ 203 โวลต์ใช่ไหม คูณ 9 แอมป์นะครับ ที่ได้ก็คือ 9.7 นะครับ 9.7 แอมป์นะครับ เรากินกำลัง ขาเข้าอยู่ 1,969 วัตต์นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะ ลองดูที่ 3 โอห์มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวต่อสายก่อน มาดูกันครับที่ 3 โอห์มนะ มาดูว่าไฟบ้านจะตกกี่แอมป์แล้วก็กระแสได้จะกี่แอมป์นะครับ 3 โอห์มนะครับ เหลือ 200 โวลต์นะครับ กินกระแสฝั่งเข้าอยู่ 11 แอมป์ ดูอีกรอบหนึ่ง กระแสฝั่งขาเข้า 11 แอมป์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวใหม่ สงสัยสายขาดในนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมดูสายก่อน สายขาดในเพราะว่าสวิตชิ่งผมก็ไฟติดอยู่นะครับ อ่ะมาต่อครับ เมื่อกี้ฟิวขาดนะครับ ฟิว 20 แอมป์ฝั่ง output ขาดนะครับ ที่ 3 โอห์มนะ มาดูว่ากินไฟบ้านกี่แอมป์นะครับ อันนี้ไฟบ้านนะ ดูไฟบ้านตกสักกี่โวลต์นะครับ เหลือ200 203 12 แอมป์นะครับ ฟิวขาดอีกแล้วมั้งเนี่ย โอเคฮะฟิวขาดอีกแล้วนะครับ ฟิวขาดนะครับ นี่นะครับ ฟิวขาดนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราเปลี่ยนฟิวก่อน อ่ะมาต่อครับมาต่อ เมื่อกี้ไอ้ฟิวขาดนะครับ ขาดไป2ตัวแล้วนะ ฟิวผมนะครับ ฟิว 20 แอมป์นะ 20 แอมป์ฝั่ง output นะครับ ขาดนะครับ มาดูกันต่อนะครับว่าไฟบ้านจะตกสักกี่โวลต์ครับ อันนี้กระแสฝั่ง output นะ ขาดอีกแล้วนะครับ ฟิวขาดนะครับ เดี๋ยว ซ่อมก่อน เดี๋ยวซ่อมก่อน มาต่อนะครับ เมื่อกี้ ไวลำโพงผมช็อตไป1ตัวแล้วนะครับ มันทำให้ฟิวผมขาด เต็มเลยนะขาดไป3ตัวเลยฟิวเอามาดูกัน ผมใส่ไวตัวใหม่ไปแล้ว ตอนนี้3โอห์ม 3.5 โอห์มนะครับ ไฟบ้านนะ อันนี้ไฟบ้านนะครับ อันนี้กระแส output นะครับ เดี๋ยว198 โวลต์นะครับ ดูใหม่อีกรอบนะครับ 16 แอมป์แล้วนะ 197 โวลต์นะครับ ได้ 18 แอมป์แล้วนะครับ กระแสที่ กระแส เอ้ย ไม่ใช่ ที่โหลด 3.7 โอห์มนะครับ 200 โวลต์นะครับ นะก็อยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาดูกระแส AC นะว่ากินกระแส AC กี่แอมป์นะครับ ถ้าโหลด 2 โอห์มมัน 20 กว่าแอมป์นะครับ 24-25 แอมป์สบายเลยนะครับ มาดูกัน AC ฝั่ง AC นะครับ ล็อก maximum ดูกันนะครับ ไฟบ้านแล้วก็กระแสไฟบ้านนะครับ กินเท่าไหร่ เดี๋ยว 200 โวลต์นะครับ 12 แอมป์ เดี๋ยว 200 โวลต์นะครับ 12 แอมป์นะครับ ที่ 3.7 โอห์ม 200 โวลต์นะครับ 2 แอมป์เท่าเก่านะครับ 198 โวลต์นะครับ เหลือกระแสกินกระแสอยู่ 12 แอมป์นะตัวนี้นะครับ กระแสไม่เยอะกินกระแสไม่เยอะจะได้กระแสเอาพุตเยอะนะครับ 12.1 นะครับ คูณ200 โวลต์นะที่เหลือ กิน 2,400 วัตต์นะครับตัวนี้ 2,400 วัตต์เดี๋ยวผมต่อ เอาพุตดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูกันฝั่งเอาพุตนะครับไฟ 139 โวลต์นะครับ ก็คือไฟประมาณ68 0 68 โวลต์นะ ที่ไฟบ้าน 217 ไม่เกิน 220 โวลต์ก็อยู่ประมาณนี้ครับถ้า 235 โวลต์ 240 โวลต์มันก็จะขึ้นไปประมาณ70 72 0 72 โวลต์นะครับ ดูกันที่ 3.7 โอห์มนะครับ ได้กระแส 18 แอมป์นะครับ นี่ 83 โวลต์นะครับ ฟิวขาดหรือยัง นะครับ เอาละเดี๋ยวฟิวขาดนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับกับ Switching ตัวนี้นะครับ อันนี้กระแสที่แบบจ่ายได้สบายสบายนะมันไม่ได้หนักนะ ความร้อนก็ไม่ได้ร้อนจี๊ดอะไรนะครับอุ่นๆนิดหนึ่งเท่านั้นนะครับ ถ้าใส่พัดลมเข้าไปก็ สบายเย็นนะครับคือกระแสจ่ายได้ แบบชิวๆนะครับ ไดโอดมันเป็นไดโอด16 แอมป์นะมันก็จะอุ่นๆนะครับ อุ่นๆนะถ้าใส่ไดโอดตัวใหญ่ 30 แอมป์ขึ้นไปมันจะไม่ อุ่นละนะครับ คือ ไดโอด 60 แอมป์นะครับจะไม่มีอุณหภูมิเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ Switching ตัวนี้นะตัวแรงแรงเลยแหละนะครับแรงใช้ได้อยู่กับแกนตัวนี้นะครับ แกนกลม 18 แอมป์ต่อเนื่องนะครับ จะได้สบายๆ 18 แอมป์ 18 แอมป์ 20 แอมป์นะครับ ที่ กี่โอห์มนะเดี๋ยว จะไม่เชื่อนะว่ากี่โอห์มนะครับ ก็คือถ้าเป็นวอยตัวเก่าที่มันไหม้ไปเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นวอย3โอห์มนะนี่ 3.8 โอห์มนะครับ 3.8 โอห์มถ้าเป็นวอยตัวนี้มันจะอยู่ที่3โอห์มนะครับวอย4ชั้นตัวนี้แต่ไหม้แล้วครับเทสจนไหม้แล้วนะครับ ก็เลยช็อตเลยมันเลยทำให้ฟิวผมขาดไม่ยั้งเลยเนี่ย ฟิวขาดนะครับเฟสไม่เป็นไรนะครับเฟสเย็นเจี๊ยบเลยนะครับทนนะรุ่นนี้ ฟิว20 แอมป์ขาด ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับผม